ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง วี ไอ พี เจ เค เอฟ เอฟ นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม เกมอะไรก็ไม่รู้เลยช่างแม่งเถอะ คือคือคือกวนภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ ซึ่งเป็นเกมแบบว่าอัปเดตใหม่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าอัปเดตเมื่อเท่าไหร่นะครับจำไม่ได้นะครับ เออช่างแม่ง เออ เดี๋ยวจะมาสร้างห้องนะครับ คือคือไม่เล่นหรอก นี่นะครับ มันก็จะมีอัปเดตใหม่ นี่นะครับ เป็น map Ocean ใช่ปะไม่รู้อะช่างแม่งเหอะ เออ อันนี้เป็นที่ตั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น game mode และพวกนี้ อันนี้ก็จะให้ผู้เล่นเล่นเข้าห้องมากี่คนนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น password เข้ารหัสนะครับ อันนี้ friend open อ๋อ อันนี้ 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 อันนี้ไม่รู้อะติ๊กถูกเลย อันนี้ อันนี้เป็นการ drop ของนะครับ แปดร้อยเลย อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นะครับ ช่างแม่ง แล้วก็เปิด วี ไอ พี ไว้เลยครับ แล้วก็สร้าง สร้างอัน สร้างอันซ้ายนะครับ อันซ้ายสีฟ้า สร้างเลย ว้าว เฮ้ย โฆษณา โฆษณาอย่างเก่าอะใช่ไหม โฆษณาโคตรเก่าอ่ะ ก็ผมผมดีใจมากๆเลยนะครับ ที่แบบว่าผู้ติดตามประมาณแปดคนแล้ว เออตรงนี้นะครับ เออตรงนี้นะครับ มันก็จะให้แบบว่า ไปหาไอ้นี่นะครับ ไปหาเนี่ย แล้วก็เอามาวางตรงเนี้ย ชึบแบบเนี้ย แล้วก็หาไปเรื่อยๆนะครับ ไปตามลูกศรน่ะเนี่ย ต่อไปมันก็จะไปตามลูกศรตรงนี้นะครับ ปุ่มนี่มึงบางอีกแล้วนะ เออเอาไว้ตรงนี้แหละ มันก็จะให้ไปหานะครับ ว่าไอเหรียญไอเหรียญไอเหรียญนั่นอะมันอยู่ตรงไหน นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปไปหาสำหรับใครที่ยังไม่รู้และยังไม่เล่นและยังไม่ลองนะครับ นี่นะครับ มันอยู่ในน้ำนะครับ กดลงนะครับ นี่นะครับ ผมมันก็จะเจอนะครับ ตรงนี้ กดลงไปดิจึ๊บเออนะครับ แล้วก็กด นี่นะครับ กด กดอะไรวะเนี่ย ช่างแม่งเถอะ กดถือมานะครับ แล้วก็กลับไปที่เดิมนะครับ กลับที่จุดเป็นบอกนะครับ จุดเอ้ย โอ้ย ลิ้นพันอีกแล้วแม่ง จุดที่มันบอกนะครับ นี่นะครับ ต้องต้องไปใส่ตรงลูกศรนะครับ นี่ครับ ชึบนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ให้ไปตรงนี้นะครับ นี่ ไปตามเส้นทางเนี่ยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเจอตรงนี้ เฮ้ย มานี่เลย ฉันเจอนายแล้ว มันก็จะ drop ของอะไรให้ก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ยังไม่ลองนะครับ แต่ไปดูใน YouTube มา ดูไม่จบนะครับ ที่แบบแม่งอลังการโคตรสวยอะ อันต่อไป อันต่อไปอยู่ตรงนี้ ไปไปไป เกมนี้ก็ถือว่าสนุกใช้ได้เลยนะครับ อัปเดตใหม่แม่งโคตรสนุก ที่แบบว่าตอนนั้นผมก็แบบว่าเคยเล่นอยู่นะครับ แต่ว่าแล้วก็ลบทิ้งแล้ว โอ้สีเขียวเหรอ เฮ้ย เราชอบสีเขียวอะ สีเขียวมันสวย สวยทุกแบบนั่นแหละ แม่ง ชึบ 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 อืม อยู่ใกล้ด้วย คนสร้างนี่ช่างคิดเนาะ ใช่ คนสร้างคิดดี ต่อไปอันนี้แม่งอยู่สักไกลเลยนะครับ อืม ตรงนู่นน่ะนะ เออ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมไปหัดพัดลมก่อนนะครับ คือพัดลมแม่งดัง นี่ โอเค มา ต่อเลย มัน มันก็จะอยู่ในน้ำนะครับ ไออันเนี้ย นี่นะครับ เป็นสีม่วง เออ สวยทุกแบบนะฮะ เออ เกมแม่งช่างคิดนี่ แล้วก็เอาไปวางนะครับ ตามสเต็ป เก็บครบให้ได้กี่สีก็ไม่รู้ ใช่ เอาวางไว้ตรงนี้นะครับ ดู โอ้โห นี่นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลย โอ้โห โอ้ โอ้โห สวย สวยมาก โห แต่ แต่หลอนอยู่นะครับ ดูดิ โอ้ย เอฟเฟกต์อลังการ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันถืออะไรอะ ยิงแม่งเลย อ้า อ้าว เฮ้ย นี่ไง ไอเทม มันคืออะไรอะ นี่นะครับ มัน มัน มันบอกว่ามันสามารถทำอะไรได้ มันสามารถกดตรงนี้ครับ แล้วมันก็จะระเบิด นี่นะครับ มันเป็น มัน มัน มันเป็นเหมือน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อ่ะ <laughs> ใน Free Fire อ่ะ เฮ้ย มันดีว่ะ แต่อันนี้มันจะ delay ลูกกระสุนนะครับ แบบว่าแบบ เด้งไปก่อนนะครับ แล้วก็ระเบิดปุ้ม ไม่เหมือน Free Fire นะ เออ ใช้ได้ว่ะ เฮ้ย โอ้โห โอ้ อันอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เป็นเป็นเป็นอะไรวะ airboard หรือสเก็ตบอร์ดวะ น่าจะ airboard แหละ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นรถมาใหม่นะ ทึ่น battle car นี่จะเป็นระเบิด นี่ก็จะเป็น นี่นี่นี่อันนี้ก็เข้ามาใหม่ อันนี้มันจะเป็นระเบิดนะ นะให้หันแบบนี้นะเหมือนมันปุ่มเดินนะครับ แล้วก็กด ปึ้ง สามารถสามารถโดนตัวเองยิงโดนตัวเองได้เนี่ยเห็นไหม ตรงแถบด้านล่างเนี่ยมันลด ว่า ระเบิดโดนตัวเอง เอือรถรถอีกแล้วรถอีกแล้ว นี่เหมือน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เลย แต่ว่ายิงยิงไปแล้วมันก็จะแบบว่าไม่ดีเลยนะ นี่อ้า โอ้ยเลือดเหลือยี่สิบสามแม่งดิ้ง ดิ้งใส่กู เอ้ยมันว่ะ ต่อไปนี้จะเป็นปืนกลปืนกล หันเหมือนเดิมเลย แต่ว่ามันจะยิงรัวแค่นั้นแหละครับ โคตรรัว โอ้โหค้างเลยค้างเลยแม่งค้างเลย โอ้โหโอ้โหค้างค้างค้าง ค้างเลยท่านผู้ชม แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม ค้าง คลิปนี้อาจจะยาวนะครับ โอ้ ช่วยผมด้วย ผมค้างทุกคน มันเป็นไปได้ไง คือคือทุกคนครับ แม่ง โคตรแหลกเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเข้าเกมมาใหม่นะทุกคน ไปดูกัน เข้าเกมแล้วท่านผู้ชม แหลกมากทุกคน เมื่อกี้แม่คือแบบแหลกมากแหลกไม่หยุดเลยอะแบบคือผมต้องออกเกมเข้าใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูห้องคนไทยนะครับว่ามีห้องคนไทยหรือเปล่า ไปดูกันเลย น่าจะมีอยู่นะ หรือว่าตอนนี้ยังไม่มีคนไทยเล่นกัน มีห้องอยู่เก้าสิบเก้าห้องเอง น้อยจัด คนเล่นน้อยจัด คือไม่มีห้องคนไทยเลย แต่อาจจะมีคนไทยเล่นอยู่นะ น่าจะมีแหละ อืม เข้าห้องไหนดีทุกคน เป็นห้องนี้แล้วกันนะ โอ้โห โฆษณามา เกมอะไรอ่ะ อ๋อ Mini World Mini World ออนไลน์เหรอ เออ เดี๋ยวลองไปโหลดเล่นอยู่ แต่ไม่แต่แต่แต่ไม่อัดคลิปนะคือคือเดี๋ยวกลัวมัน lag ครับ อ่าสวัสดีเพื่อน น่าจะเป็นคนอังกฤษ ต้องพิมพ์ไปเลยว่า Hi มึงมึงสบายดีไหม เอ้า มันฆ่าตัวเองตายเอ้าอะไรของมันวะ เฮ้ยขี่รถดีกว่า มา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  นี่ ไม่ขี่รถนะ ยิงเพื่อ เจอ ได้ได้ได้ เอ้ย เดี๋ยว สวยเพื่อน กูรีบหนีกันเลย แม่งไปแล้ว ไม่อยู่แล้วจะไม่ใช่อะไร ไปเลย อะเจอทำไมมันไม่ไป มันไปได้ยัง โอ้โห เครื่องบินเป็นไรวะน่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไป ทำไมมันไม่มีเสียงเกม อ๋อมีมีมี เสียงเสียงเครื่องบินหายไปไหนวะนะ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โห นี่นะครับ เป็นการขี่เครื่องบินที่ล้ำสมัยมาก อ่าอ่าเอาบินเข้าไปแล้ว เอาบินขึ้นไปแล้ว เอาหันไม่ได้ด้วย อ่าเป็นไงเป็นไง นี่ก็คือการขี่เครื่องบินของผมเอง แล้วกูตาย แบบนี้ไม่ไม่น่ามีอะไรหรอก ฟันคนเล่นๆน่ะ นะ ทำไม มีมีเสียงอ่ะ ไอคนนั้นน่ะ มีเสียงอ่ะ ทำไมของเราไม่มีอ่ะ ลองจะโอ้โห ขี่ไปก็ระเบิด แล้วทำไมต้องปิดด้านนี้ เอาด้านนี้สิวะ เนี่ย เออ เอ้ย มีแล้ว มีแล้ว มีเสียงละ โอ้โห เสียงโคตรดังเลย ว้าวถึงมาแล้ว พอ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  เอาเอาเอาระเบิดเฉย เอาอะไรของมันวะ ก็จะเอาระเบิดไปเยอะเลยนี่นี่เอาเอาเอาไปเอาไปเอาไป อู้ยอู้ยนั่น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 มาแล้วอู้อู้อ่า โอ้โห ระเบิดแรงจัด ก็สำหรับใครอยากเล่นนะครับ ก็ก็ก็อยู่ใน Play Store นะครับ พิมพ์พิมพ์เข้าไปว่าซิมโพ เออเออพิมพ์คำว่า Sandbox นี่นะครับ เดี๋ยวก็เจอเองนะครับ มันจะเป็นรูปตัว U แล้วก็จะมีสีฟ้าๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายทุกคน